ฟิงเกอร์บอร์ดที่บอกว่าเป็นไม้ bird eye คือไม้อะไรครับ มันดียังไง
Bird eye เหรอ เดี๋ยวผมมีอยู่
Music Man ท่านหนูเอาคอ Music Man ให้น้องให้ทีมงานดูหน่อยครับคอ Music Man ที่ว่าหนีบไว้วันก่อน
ซ่อมเสร็จแล้ว
เออแล้ว
นี่ bird
อ่า
eye คือจะเป็นตาปุ่มนี้ มันจะเห็นหรือเปล่า
คอหลังคอหลังครับด้านคอครับด้านคอหลังหลังคอแล้วครับท่านหนูให้ดูหลังคอไปเลย
นี่แตกที่แตกร้าว ไม่ใช่เส้นสกังนะ
อ่า
เนี่ยซ่อมเสร็จแล้ว เนี่ย
อ่า
อันนี้คือเรียบ <laughs> เรียบหมดแล้วนะ เนี่ย bird eye เป็นอย่างนี้
ครับ
จะเป็นไม้ปุ่ม
bird eye ก็คือมันเป็นไม้พวกผิดปกติอะท่านอูนะถ้าในเทียบในวงตระกูลไม้ก็คือเป็นไม้ที่เหมือนโดนฟ้าผ่าหรือว่ายอดขาดแล้วมันกิ่งมันออกตามต้นนะครับผม
เป็นไอ้นี่เป็นเหมือนกาฝากนะ
อ่า นั่นแหละ อ่า เหมือนกาฝากอ่ะมันจะขึ้นตามต้นแล้วทีนี้ก็คือเออ
เอ้า คุณเชื้อรากินนิ้วนะเนี่ย เฮ้ย
กินดีไอ้คอนี่มันเน่ามาแล้ว
เชื้อรากินนิ้วนะเนี่ย
นี่ซ่อมเสร็จ
อืม
เนี่ย bird eye เดี๋ยวให้ดูข้างหลังดีกว่านี่ชัดกว่ามั้ย
เออ
เนี่ย bird eye
เออนั่นแหละครับลาย bird eye ก็คือมันจะปัญหาก็คืออาจจะความสวยความอะไรก็คือไม่เถียงมันจะเป็นเกล็ดลายแบบขึ้นแบบโคตรๆเลยครับแต่ข้อเสียก็คือมันจะแตกตามตานั่นนะครับผมตาม bird eye ที่เป็นตาไม้ครับผม
มันดียังไงอ่ะ มันดีเพราะสวยแค่นั้นเหรอ
มันดีก็ความสวยงามเป็นแต่ว่าถามว่าทนทานนะท่านอูรู้เรารู้กันก็คือมันไม่ได้ทนนะครับ
คือ bird eye เป็นไม้ที่แข็งก็จริงแต่ความเป็นตาเนี่ยตามันจะไม่ได้เกาะติดแน่นกับไม้นะ
อ่า
เบนซ์นึกถึงตาไม้ออกปะ
อ่าอ่า
อืมนึกออก
บางทีมันจะหลุดแหล่ไม่หลุดแหล่ตาไม้อ่ะ
อ่า
มันจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ bird eye เนี่ยเวลาลงเราเตอร์เนี่ย ถ้าดอกเราเตอร์ไม่คมจริงอ่ะอันตรายมาก
ใช่ครับ
เพราะว่า
ผมโดนมา
ตามันจะ
ใช่ครับเหมือนท่านอูบอกอะคือผมเคยซื้อมาชิ้นหนึ่งเป็นไม้หน้าสี่เมื่อก่อนที่ว่าผมยังทำทั้งตัวนะและกรีดเหมือนท่านอูว่าก็คือดอกลาวเตอร์ไม่คมครับสะบัดปังเดียวครับ หลุดที่ตาไม้ตรงนั้นนะผมมันหลุดแหว่งเลยครับผม อ่า นั่นแหละ ชิ้นหนึ่งหลายตังค์ด้วยครับผมแพงมากนะ bird eye ครับผมชิ้นหนึ่งขนาดซื้อมาไม่ได้ทำตัวกีตาร์ตีตั้งชิ้น7-8
เออ
พันแล้วครับผม แพงไหม
มันก็เหมือนมันก็ดีตรงที่ว่ามันสวยนะแค่นั้นแหละมันอยู่ในกีตาร์แพงอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับมันสวยครับผมแต่ครับครับผมแต่ว่า
ความสวยงามราคาสูง
ครับเหมือนถ้าว่าอายุอานามมันหลายนะและอีกอย่างที่มันน่าขึ้นลายเยอะอันเป็นก็คือบางคนก็บางคือส่วนมากโรงงานก็จะไปเผามาประมาณหนึ่งครับผมเผาเนื้อไม้ครับผมเพื่อให้ขึ้นลายขึ้นไปอีก
เนี่ย bird eye
อืม
อ่านั่นแหละพอเผาไปเสร็จมันจะเกิดปัญหาก็เป็นนานๆเข้าก็คือด้วยยางเนื้อไม้มันจะออกครับผมยางไม้ความชื้นอะไรจะออกเยอะเกินพอออกเยอะเกินมันลั่นเร็วครับผมทีนี้
อืมเป็นเม็ด
เสียงมันลั่นอะไรก็ออกนี่ใช่ครับแต่ปัญหาคือมันแตกครับพอนานๆเข้า
เนี่ยตา
อืม
ผม
จะบุ๋มๆหน่อยไม่รู้ได้เห็นหรือเปล่า
อืมเห็นผม
ของเบนซ์นะแผ่นเนี้ย คอแวร์เล่น ของเบนซ์นะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอไม้แห้งก่อน
ไม่เหรอ
เดี๋ยวผมให้ดูอะไรบางอย่างนะครับ
เฮ้ย ตกใจนึกว่าบอยจะโชว์อะไร
ดูดีๆนะครับเดี๋ยวดูกันดีๆนะครับผมอันนี้ผมโฮอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับตอนนี้
มายากล
อันนี้ผมโฮอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
แล้วกลับได้แหละ
อ่า โอเคครับเนี่ยโฮอย่างนี้โฮได้ใช่ไหมครับผม
อืม
ดูดีๆนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่า
จะพักขาก็
roasted ครับผม roasted maple roasted bird eye เป็นที่เขาทำกันให้ขึ้นลายครับผมเนี่ยผมทำให้ดูนะ
อืม
เผาอ่ะนะยก
เผาขึ้นมาพอเผา
ขึ้นอีก ขึ้นมาอีก ยก
เผาแล้วครับ ผมเผานะครับผมเผาเพื่อให้มันขึ้นลายนะครับ
อืม
ของจริงนี่เราอ่ะ
ตอนนี้ เนี่ยครับผมทีนี้ผมคงขูดหน่อยนะ อันนี้เห็นไหมครับ
อืม
ทีนี้เมื่อกี้ผมโฮได้ใช่ไหมครับผม
อืม
เป็นไงครับ
อ้าว
แตกเลยหักเลย
เห็นไหมครับ
โอ้ยมันกรอบ
นี่ครับผม
เฮ้ยตัดเลยตัดไปลงเลยไอ้ต้นเนี้ย
เล่นของปะเนี่ย เล่นของหรือเปล่าเนี่ยคุณ
นี่ทีนี้นี่ครับผมที่หักไปเมื่อกี้นะครับผมนั่นแหละพอผมลนไฟแค่นิดเดียวเห็นไหมครับผม
อืม
มันความยืดหยุ่นมันหายถูกไหม
ความยืดหยุ่นมันหายครับผมทีนี้เนี่ยถ้าผมโฮอย่างนี้ไม่เห็นไหมครับโฮได้เมื่อกี้ เนี่ยโฮได้เหมือนเดิมแล้ว
อืม อืม
นั่นแหละครับผมแต่ถ้า
เผาเดี๋ยวผมเผาให้
<laughs> ครับ
นี่
เนี่ยวันนั้นก็คือ
ผมเผาให้ ทำเรือแล้ว
เนี่ยครับ
เฮ้ยแต่จริงๆนะ บางคนไม่คิดนะคือมันแข็งก็จริงแต่ความยืดหยุ่นมันหาย การ
ใช่ครับ
กระเพื่อมอย่างเงี้ยมันจะทำไม่ได้
ครับ <coughs> และอันนี้ก็คือมันเป็นไม้เมเปิลนะครับท่านอู่
อ๋อเมเปิล
ใช่ครับไม้เปิลอันนี้ผมไปขอช่างยุทธมาที่แกทำกีตาร์โปร่งครับผมไปขอไว้สำหรับว่าไว้ต่อลิ่มอะไรพวกนี้เวลาคอหักคออะไรครับผมไม่ต้องเหลาเยอะครับผม นั่นแหละเห็นไหมครับ ถ้าผมงออย่างนี้คืองอได้ใช่ไหมครับผม
งอได้
เนี่ยที่ไม่เผา
มันโค้งให้
เนี่ยดูครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับผมลนไฟแค่นิดเดียวครับผมปังเดียวหักเลยครับ
กรอบ
ไม่ใช่ไม้คุณภาพหรือเปล่า
มันแข็งกรอบ
ไม้ USA มันจะแข็งกว่า
USA เปล่า
อืม
นี่ของผม
USA ถ้าว่า
เมเปิล หักไม่งอเลย
โอ้